สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ทุกคน วันนี้ ก็ออกไปเก็บเห็ดอีกแล้ว ฝนตก ปรอยๆ ฟ้าครึ้ม ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้ ฟ้าร้องฟ้าผ่า เดินไปอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวก็จะถึง ตรงนี้ที่เก็บเมื่อวาน บรรยากาศ เงียบ สงบ ก็ประมาณ สิบสององศา ทางนี้แหละ เราจะเก็บเห็ดกัน แอปเปิลป่า แอปเปิลป่า ดูทางซ้ายมือสิทุกคน ข้างในนู่น นั่น เหลืองๆนั่น นี่ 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 แล้วก็ผ่านมา มือ ทางคนเห็นไหม เหลืองๆนั่นน่ะ เดี๋ยวซูมให้ดู สีเด้อ ข้างบนอีก แต่ยังไม่เก็บ ตอนนี้ไปเก็บตรงที่ว่า จุดที่ เยอะที่สุดก่อน เดินไปก่อน ยังมีอีกจุดหนึ่งจุดที่นู่นอีกจุดหนึ่งแหละ ทางซ้ายมือนี้ เข้ามาแล้ว อันนี้อยู่ข้างๆ อ้าว นี่ทุกคนเห็นไหม ขึ้นไปขอบป่าเลย ขอเก็บก่อน ดอกสวยๆ ปิด ไปหมด นี่ ทางนู้นด้วย แล้วอยู่ทางซ้ายมือนี่เห็นทุกคนไหม อยู่ใต้ต้นสน ดู ใหญ่ๆทั้งนั้นนะอู้ข้างในนั่น เห็นไหม เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ นี่ นี่อยู่ใต้ต้นสนนั่นเนี่ย อันนี้ ยังไม่ได้ไปถึงข้างใน แล้วดอกก็สวย เห็นไหม อลังการมากเลย สวยมาก ไปต่อ โน่นอยู่ทางโน้น อยู่ทางโน้น เดี๋ยวไปกัน ดู มันขึ้นอยู่ ข้างล่าง ดูสิ สว่าง แดดออก So ทางนี้ก็ มีอยู่ อืม อืม น้ำ เห็นไหม น้ำ อืม เห็นไหม อ๋อ เล็กๆเลยกำลังขึ้น เห็นไหมทุกคน น่ะ อีกสามอาทิตย์ ก็เก็บได้แล้ว ดอกใหญ่ๆ โอ้ย ทางนี้อลังการมากเลยทุกคนดูสิ โอ้โห ดอกนี้ดอกใหญ่จริงๆ อืม ว้าว นี่ทุกคน มาดูที่ทุกคน นี่ ทางนี้ อืม นี่ก็ใกล้เสียแล้ว ดอกใหญ่นี่ เก็บ เห็นไหม แดดก่อน ออกเยอะ ตรงนี้เนี่ยทุกคนที่เป็นจุดที่ ออกเยอะมาก ทั่วบริเวณนี้เลย เมื่อเดือนที่แล้วมานะ ขึ้นเต็มตรงนี้ ด้วยความที่ไม่ได้มาเดือนหนึ่ง มันก็ขึ้นแล้วก็ เสียไป ก็นี่ นี่ก็ขึ้นใหม่ ดูสิทุกคน โอ้โห ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เพิ่งเห็นกบปีนี้ นี่ ตรงนี้ ก็โอเคอยู่นะ เยอะ ดูซิทุกคน เดี๋ยวพา นี่ใหญ่ เห็นไหม โน่น ขึ้นแล้ว หันไปทางนี้ อืม ดอกพวกนี้ดอกกำลังโต ถ้ามาประมาณอาทิตย์หน้าน่ะ โตพอดีเลย อืม สามอันเชียว คิดว่าอันเดียว หักไปอีกอันหนึ่ง แล้วข้างบนนี้ หลบอยู่นี่ ใต้กอหญ้า แล้วทางนู้น ดอกใหญ่ อืม เดี๋ยวมาเก็บตรงนี้ แล้วก็มาเก็บตรงนี้ โอ้ยทางโน้นก็มา เดี๋ยวจะไปดู เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ข้างหลังต้นไม้นี่อีก เห็นไหม นู่น ก่อไม้นั่นอีก อืมเนี่ยกำลังพอดีเลย อันนี้เสียแล้ว ใกล้เสียแล้ว อย่างนี้เนี่ย โอ้ย อืม แตกไปสองซีก ดอกนี้ดอกใหญ่ เอ้ย ดูสิ นี่ เต็มแล้ว อืม เอาไว้ตรงนี้ก่อน เต็มแล้ว เอาถุงใบใหม่ ไปเก็บ อีกใบใหม่นั่น ฮะ เริ่มเก็บตรงนี้ อืม